วิธีสร้างแพทเทิร์นปกในตัว ในคลิปนี้พี่อารีจะพามาสร้างแพทเทิร์นเฉพาะปกนะคะ เป็นปกปีกนก ลักษณะเหมือนตัวนี้เลยนะ ปกปีกนก เหมือนตัวนี้เลย ถ้าเราทำแบบนี้ได้ ปกรูปแบบอื่นๆ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง ปกรูปแบบอื่นๆ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เขาจะมีความแตกต่างกันตรงที่เราวาด รูปแบบของปกเป็นแบบไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะขึ้นอยู่กับเราไปดัดแปลง แต่ว่าโครงสร้างหลักๆนะจะเหมือนกันกับตัวนี้เลย อันนี้เป็นแบบง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ นะมาต่อมาที่แพทเทิร์นของเรา เวลาเราจะสร้างปกเราต้องสร้างแพทเทิร์นของตัวเสื้อนะเป็นเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ชิ้นหน้า อันนี้ชิ้นหลัง แพทเทิร์นตัวนี้เป็นแพทเทิร์นเสื้อทรงหลวม แต่ว่าการทำคอลักษณะนี้นะคะ เราประยุกต์ใช้ได้ทั้งทรงหลวมหรือเข้ารูปได้หมดเลยนะ ไม่เกี่ยวว่าโครงเสื้อเป็นแบบไหน เพราะเราต้องการทำช่วงคอเอามาใช้ร่วมกันได้ แต่ว่าเราต้องทำลักษณะตัวแพทเทิร์นให้มันเป็นแบบนี้ นะ มา ตัวนี้พี่อารีตั้งใจว่าจะมาทำเป็นปกปีกนก เวลาสร้างแพทเทิร์นก็เลยเผื่อนะเผื่อกระดาษเรียบร้อยแล้ว นะเผื่อกระดาษข้างหน้าตำแหน่งนี้คือเส้นกลางหน้านะคะ ตำแหน่งนี้ เดี๋ยวขอเขียนไว้ไกลๆนิดนึงตรงนี้นะคะ คือเส้นกลางหน้า ส่วนเส้นด้านนอกจะเป็นเส้น เกยทับ เอาไว้เกยทับกัน ส่วนเส้นกลางหน้าจะเป็นตำแหน่งที่เราติดกระดุมนะ อันนี้เรารู้เลยว่าเราจะมาทำปกแบบนี้ มันจะมีการกดรอย เพราะฉะนั้นพี่อารีก็เลยเผื่อจากริมกระดาษนะ จากด้านหน้านะ จากริมกระดาษเข้ามาหาเส้นกลางหน้า โดยประมาณ 6 นิ้ว เผื่อไว้เลยก็ได้นะคะ โดยประมาณ 6 นิ้ว ส่วนด้านบน นะด้านบนจากเส้น แรกเราเลยนะคะ จะเป็นเส้นที่เราจะเราเรียกว่าเส้นตรงข้างคอ ก่อนที่เราจะลดไหลลงมา หรือจะลาดไหลลงมานะเส้นนี้นะพี่อารีก็เผื่อจากริมกระดาษ 5 นิ้ว 5 นิ้วแล้วขีด เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะทำปกในตัวก็เลยเผื่อไว้ แต่ถ้าใครทำออกมาแล้วเราอยู่ริมกระดาษเราสามารถเอากระดาษมาติดสกอตเทปหรือติดกาวเพื่อขยายพื้นที่ช่วงด้านคอแล้วก็ด้านหน้าได้นะคะ นะ มา เริ่มต้นสร้างแพทเทิร์นกันเลย ก่อนอื่นให้เราเตรียมอุปกรณ์ก่อน มีอะไรบ้างเผื่อไว้นะคะ ไม้นกแก้ว ไม้ตรง ไม้โค้งนะคะ ก็คือไม้บรรทัดนั่นเอง มาที่ตัวชิ้นหน้า ชิ้นหน้านะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้นะต้องหาจุดที่เราจะทับกันนะจุดที่เราทับกันแล้วเราจะติดกระดุม เราต้องหาจุดนี้ก่อนนะคะ วัดจากเส้นคอลึก อันนี้จะเป็นเส้นคอลึกของเรา วัดลงมา อันนี้พี่อารีกำหนดให้5นิ้ว5นิ้วนี้ถือว่าไม่ลึกนะคะกำลังพอดี ถ้าใครอยากลึกกว่านี้ก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้พื้นฐานเลยพี่อารีกำหนดให้5นิ้ว ติ๊กตรงตำแหน่ง5นิ้ว ติ๊กตรงตำแหน่ง5นิ้ว นะติ๊กไว้ก่อน แล้วขีดเชื่อมจุดนี้นะคะ ขึ้นมาหาข้างคอ นะ ขีดเชื่อม มาหาจุดที่เราวัดลง5นิ้ว ข้างคอ วางให้ตรงแบบนี้นะ ขีดตั้งแต่ด้านบน ด้านบน สูงๆเลยนะคะลงมา ให้เลยจุดเกยทับ นะคะให้เลยจุดเกยทับลงมาแบบนี้ เลยลงมาเลย ส่วนข้างบนนี้ เลยไปนะเลยไป 3-4 นิ้วนะ 3-4 นิ้วก็ได้ ขีดไปก่อน ขั้นตอนต่อมา วัดจากข้างคอลงมาอยู่ที่ ครึ่งนิ้วกับ1ขีดนะคะ พี่อารีจะวัดจากข้างคอ ลงมา ตามไหล่ลาดของเรา ครึ่งนิ้วกับ1ขีด ครึ่งนิ้วแล้วก็ อีกครึ่งของ1กระเบียดนะคะ ครึ่งนิ้วกับ1ขีดนะโดยประมาณ ติ๊กไว้ แล้วขีดเชื่อมจากจุดนี้นะคะลงมาหา จุดตัด จุดตัดตรงตำแหน่งนี้ เดี๋ยวก่อนนะขอขยับ โอเคได้อยู่ จากจุดนี้ขีดเชื่อมมาหาจุดตัด จุดตัดที่เป็นเส้นเกยทับเส้นแรกอันนี้คือเส้นเกยทับ ตัดกันจุดนี้ ขีดมาเลยค่ะ ขีดสูงเลยไปนะคะขีดสูงเลยไป ให้ได้ลักษณะนี้ จุดเกยทับตำแหน่งนี้นะคะ พี่อารีเผื่อจากเส้นกลางหน้าไปอยู่ที่3กระเบียดนะ เราจะได้เส้นนี้อันนี้คือเส้นกลางหน้าวัดจากกลางหน้าออกมา3กระเบียด นะเราจะได้เส้นเกยทับ ต่อมา ให้เรามาที่ชิ้นหลังของเรา ชิ้นหลังของเราโค้งคอหลัง ให้เรียบร้อย นะคะคอหลังของเราตอนที่เราตีกรอบ นะคะถ้าตามสูตรของพี่อารีนะพี่อารีจะวัดจากเส้นตรง นะคะเส้นนี้เลยเส้นแรกพี่อารีจะวัดลงมาที่1นิ้วอันนี้สูตรของพี่อารี พอเวลาโค้งเราจะไม่ได้ลงลึกไปกว่านี้พี่อารีจะเอาเท่าๆกับ ที่เราวัดลงแล้วค่อยๆโค้งขึ้นมา ส่วนด้านข้างคอตรงนี้นะคะ ชิ้นหน้าของเรา ชิ้นหน้าวัดเข้ามาเท่าไหร่ ชิ้นคอหลังวัดเข้ามาเท่ากันแล้วโค้ง นะคะ แล้วเราก็วัดตั้งแต่นะคะตั้งแต่จุดนี้นะ โค้งตามคอหลังมาหาตำแหน่งนี้ได้เท่าไหร่จดไว้ นะพี่อารีได้ 3.5 เราตั้งสายวัดแล้วก็โค้งตามนะคะพี่อารีได้อยู่ประมาณ 3.5 3 นิ้วครึ่งเราก็จดไว้ก่อนนะ เอาตัวเลขนี้มาใช้กับเส้นนี้นะคะเส้นนี้นะ ตัวเลขนี้นะ วัดจากไหล่ของชิ้นหน้า ขึ้นไปเท่ากับ คอหลังที่วัดได้ นะ ตั้งสายวัดขึ้นไปติ๊กไว้ก่อน ติ๊กไว้อันนี้ได้3 นิ้วครึ่งพี่รีติ๊กไว้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะขีดตั้งฉาก ออกมานะคะมาทางฝั่งไหล่ฝั่งนี้นะขีดตั้งฉาก วางไม้บรรทัดตั้งฉาก ขีดมานิดนึง แล้ววัดจากจุดนี้ออกมา วัดจากจุดนี้ออกมา จุดตั้งฉากตรงนี้นะคะออกมาครึ่งนิ้วติ๊กไว้ ครึ่งนิ้วนะติ๊กไว้ โค้งเลย นะคะใช้ ไม้โค้งนะคะส่วนที่โค้งโค้งเพราะเราจะโค้งช่วงไหล่ตรงนี้นะคะโค้งมาหาจุดนี้กัน โค้ง จะใช้ประมาณช่วง ประมาณ18 19 20นะคะช่วงฝั่งนี้นะประมาณ18 19ประมาณ18นะทุกคน เขาจะได้โค้งต่อเนื่องโค้งจากช่วงไหล่ขึ้นมาหาจุดนี้ โค้งๆนิดนึง แล้ววัดอีกรอบนะคะจากจุดไหล่ขึ้นมาหาจุดนี้ ได้3 นิ้วครึ่งเหมือนเดิมไหมนะคะลองวัดดูนะ หรือได้เท่ากับคอหลังเหมือนเดิมไหม โอเคนะตัวนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ3 นิ้วครึ่ง เส้นนี้เราจะไม่ได้ใช้เราจะใช้เส้นที่โค้งออกมานะคะมาเดี๋ยวเติมสีให้ก่อนนะ ประมาณ18 19 19ก็ได้นะประมาณ19จะสวยทุกคน ประมาณ19เขาจะโค้ง อันนี้คือ เส้นคอหลังของเราอุ้ยปากกาไม่ติด ใส่สีน้ำเงินแทนนะคะ อันนี้เส้นไหล่ พอได้แบบนี้แล้ว ต่อมาเราจะมาวาดนะคะวาดรูปทรงของปกนะคะรูปทรงของปกอันนี้แล้วแต่เราเลยนะเราอยากได้แบบไหนแล้วแต่เรา จุดที่เราวัดลงนะคะ5 นิ้วตอนแรกนะคะจุดนี้นะ จุดนี้จะเป็นจุดตำแหน่งที่เราติดกระดุมเม็ดที่1นะคะติดกระดุมเม็ดที่1นะจุดนี้นะ เวลาเราวาดปก ถ้าเราเป็นมือใหม่บางทีเราอาจจะ กำหนดไม่ค่อยถูกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อารีจะพาทำ แบบง่ายๆเลยนะคะมาให้เราวัดจาก จุดนี้นะคะมาหาจุดนี้นะ เส้นด้านใน นะกับจุดนี้ แบ่งครึ่ง นะจุดนี้กับใช้สายวัดดีกว่านะวางแบบนี้ ช่วงเส้นบ่า พับสายวัดเพื่อแบ่งครึ่ง แล้วติ๊กไว้นะติ๊กไว้ ส่วนช่วงคอนะคะวัดจากด้านข้างคอเส้นตำแหน่งนี้นะ ข้างคอ วัดออกมาอยากได้ปกใหญ่แค่ไหนอันนั้นแล้วแต่เรานะคะ อยากได้ปกใหญ่แค่ไหนแล้วแต่เราแต่ถ้าคิดไม่ออกเลยแบ่งครึ่งเอาดีกว่านะคะจับ จากริมด้าน ข้างคอ เส้นแรกนะคะพับแบ่งครึ่งมาหาปลายไหล่ เพื่อทำความใหญ่ของปก อันนี้เป็นแบบง่ายนะ บางทีเรากำหนดไม่ค่อยถูกนะคะทำแบบนี้ไปก่อน มาแล้วขีดเชื่อมมาหาจุดนี้ จากไหล่เชื่อมมาหาบ่า จากบ่าขีดเชื่อมมาหาจุดตัดตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นจุดตัดของเส้นเกยทับมาตำแหน่งนี้ ให้เราขีดแบบนี้ก่อน มันจะได้มีโครงเขา พอได้แบบนี้แล้ว ถ้าเราแบบ อยากทำเป็นปกบัวปกโค้งๆนะทุกคนอันนี้เริ่มเป็นปกแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้เราจะทำเป็นปีกแบบนี้นะคะ เป็นปีกแบบนี้ นะคะ จุดไหล่มาหาจุดนี้นะคะแบ่งครึ่งด้วยสายตา นะจุดไหล่มาหาจุดนี้นะแบ่งครึ่งด้วยสายตา เราจะโค้งนะเราจะโค้งมาหาครึ่งนิ้ว อันนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังกำหนดไม่ถูกว่าจะโค้งไปยังไงนะคะมาเราโค้งมาแบบนี้นะคะ ทีนี้จุดตัดเส้นเกยทับมาหาจุดนี้แบ่งครึ่งด้วยสายตา แบ่งครึ่งด้วยสายตานะคะขีด แล้วจากจุดนี้มาข้างใน ครึ่งนิ้วนะคะจากจุดนี้นะ มองด้วยสายตาไม่ต้องไปวัดก็ได้ครึ่งนิ้ว แล้วเราจะโค้งจุดนี้นะเชื่อมมาหาจุดนี้กัน โดยใช้ไม้โค้ง นะวางลักษณะฝั่งนี้นะคะ วางลักษณะให้เขาได้จุดนี้ด้วยให้ได้จุดนี้ด้วยมาหาจุดนี้ วางตำแหน่งนี้สวย นะคะมาตัวนี้พี่รินลงสีแดงนะคะ ลงสีแดงเป็นตัวปกให้เลย โค้งจากจุดตัดขึ้นมา ครึ่งนิ้ว นะคะ อันนี้แล้วแต่เราจะวาดนะคะปกอะแล้วแต่เราจะตกแต่ง แล้วแต่เราจะตกแต่ง นะคะอันนี้จะเป็นตัวปกของพี่รีตามสีแดงเลยนะคะ ตามสีแดง มาทีนี้เราจะประกบ ปกตัวนี้เราจะก๊อปปี้ให้เขาอยู่อีกด้านหนึ่ง นะก๊อปปี้มาอยู่ด้านนี้ ปกเดี๋ยวเราขอระบายสีปกก่อน อันนี้คือตัวปกจะลักษณะประมาณนี้ เราจะทำปีกใหญ่กว่านี้นะคะก็ได้นะหรือเราจะทำปีกให้มันต่ำตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เราหรือเราจะเอาสูงอันนี้ขึ้นอยู่กับการวาดเลยนะคะ แต่ถ้ายังวาดไม่ค่อยเป็นก็เอาตามพี่รีแบบนี้ไปก่อน มาอันนี้คือปกแบบธรรมดานะ ปกปีกนกแต่ถ้าเราอยากเป็นปกบัวสมมตินะ สมมติอยากได้ปกบัว หรือปกแบบนี้กล้วยหอมแบบนี้นะคะเราสามารถขีดเหมือนกันแบบนี้ได้นะคะแล้วเราก็ โค้งนะคะโค้งแต่ว่าเดี๋ยวพี่อารีจะแยกคลิปดีกว่า นะเพราะว่าถ้ารวมๆกันเยอะๆมือใหม่ของเราจะงงนะเดี๋ยวพี่อารีจะแยกคลิปให้นะมาพอได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคัดลอกปกฝั่งนี้ให้มาอยู่ด้านนี้ มาให้เราพับเส้นสีแดงตัวนี้ เดี๋ยวพี่อารีจะขีดให้เขาเป็นสีแดง เส้นนี้นะคะเส้นแรก เส้นแรก ให้ขีดเส้น แรกของเราเอาไม่ใช่ขีดให้พับ พับเส้นแรกตั้งแต่ด้านบนสุดนะคะไล่ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ กระดาษใครไม่พอนะให้ต่อ ลงมาเรื่อยๆแล้วพับเข้าไปด้านในนะคะ ถ้าใครอยากโค้งเยอะกว่านี้หรือเอาปีกใหญ่กว่านี้ขยับขยายได้เลยนะคะอันนี้เราสามารถตกแต่งได้อีกนะไม่ใช่ว่า แบบนี้ก็คือแบบนี้อย่างเดียวไม่ใช่นะคะหรือถ้าเราไม่อยากมีปลายปกตรงนี้เราก็โค้งได้ ถ้าเราอยากได้ปกใหญ่ที่เป็นบัวเราก็โค้งลงมาอันนี้ขึ้นอยู่กับเราแต่งฝั่งด้านนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาลักษณะประมาณนี้นะ ต่อมากดรอย ใครมีที่กดรอยให้เรากดรอยได้เลยจากด้านข้างจากไหล่มาหาปก มาหาจุดนี้ เรากดรอยได้แต่ว่าพี่อารีไม่มีที่กดรอยเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะแล้วก็ ไม้โค้งบางจุด นะคะ มา พี่อารีจะกดรอยจากไหล่ก่อนนะ จุดสีแดงจุดสีแดงคือจุดตำแหน่งที่เราจะกดรอย สีแดงสีอะไรไม่รู้หลายสี วางแบบนี้ก่อนเริ่มจากไหล่วางไม้บรรทัดตรงไหล่ พับ กระดาษขึ้นมา แต่ไม้บรรทัดพี่รีกดไว้นะคะพับกระดาษขึ้นมาแล้วเราขีดข้างล่างอันนี้คือการกดรอยการก๊อปปี้ นะคะขีดเสร็จแล้วนะ ต่อมาจุดนี้ เราก็วางไม้บรรทัดหาส่วนที่เขาโค้งลักษณะเหมือนกัน อันนี้โอเคนะได้ เราก็จะโค้งจากจุดนี้มาตรงนี้ กด ไม้โค้งแล้วก็เปิดเฉพาะข้างล่าง ดินสอให้เหลาคมกว่านี้นะคะ ดินสอเราก็จะแทรกด้านล่าง นะแทรกด้านล่างให้ชิดกับไม้บรรทัดโค้งของเรามาตั้งแต่ไหล่นะ ตั้งแต่ไหล่ โอเคนะตรงนี้พี่รีขีดแล้วต่อมาสีแดงตรงนี้ สีแดงตรงนี้หาไม้มุมไม้บรรทัดที่ลงตัว แน่อันนี้โอเคนะลงตัว เราก็ จับกด ไม้บรรทัดโค้งแล้วเราก็เปิดตรงนี้นะคะเปิดข้างล่างสุดนะเปิดแต่ว่ามือฝั่งขวาพี่รีกดไว้อันนี้เปิดแล้วเราก็เอา ดินสอนะคะแทรกขีด ดินสอนี้เราจะวางเฉียงเฉียงนิดนึงแล้วก็ให้ชิดกับไม้โค้งนะคะ ลากจนมาถึง ด้านหน้าตำแหน่งนี้ นะอันนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนเขาจะเป็นลักษณะ แน่กลายเป็นรูปปก เดี๋ยวพี่รีเติมสีให้เราจะได้มองเห็น สมมุติว่าเราขีดมามันอาจจะคลาดเคลื่อนจากจุดนี้ นะคะเรายึดจุดนี้ก่อนนะแล้วโค้งตามเส้นเพราะบางทีมันเกิดจากการกดรอยนะคะจากจุดนี้ โค้งตามเส้น ดินสอ โค้งตามที่เรากดรอย นะคะ อันนี้ เมื่อเราขีด Copy เรียบร้อยนะคะฝั่งข้างล่างต่อมาอันนี้จะเป็นส่วนของคอหลังอันนี้คือคอหน้าอันนี้คือคอหลัง เราจะใช้จุดที่เราโค้งออกมาตรงนี้นะคะจะเป็นฐานคอ นี้ให้เราวางไม้บรรทัดตั้งฉาก ถ้าเราไม่มีไม้ตั้งฉากให้เราใช้ไม้บรรทัดแต่ว่าให้ระนาบนะคะระนาบฝั่งนี้อยู่ นาบนะนาบตรงกับเส้นโค้งตัวนี้นะคะ เราจะได้เส้นตั้งฉากออกไปนะก็คือเส้นเฉียงๆออกไปถ้าเรามองด้วยสายตาเราก็ขีดไปเลย ขีดไปแบบนี้ก่อน อันนี้คอหลังเราอยากให้ ปกเขาใหญ่แค่ไหนอันนั้นแล้วแต่เรานะคะมาอันนี้พี่รีกำหนดให้2 นิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะวัดออกไป2 นิ้วครึ่งติ๊กไว้ จุดนี้วัดออกไป2 นิ้วครึ่งช่วงประมาณกลางๆนะคะติ๊กไว้ เราจะโค้งจุดนี้มาเชื่อมต่อจุดนี้กัน นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะคะ เราจะโค้งจากจุดนี้เขาจะโค้งนิดเดียวนะคะตามองศานี้เลยจะโค้งนิดเดียวแล้วเชื่อมต่อกับตัวนี้ นะแต่ถ้ามันใหญ่ไปเดี๋ยวพี่อารีจะปรับเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนจะใหญ่กว่าตรงนี้ถ้ามันเชื่อมต่อแล้วมันขัดตาเราสามารถตกแต่งได้นะคะส่วนของ ความกว้างของปกช่วงไหล่นะคะ มา อันนี้เมื่อกี้เท่าไหร่2 นิ้วครึ่งนะคะติ๊กไว้2 นิ้วครึ่ง ตรงนี้2 นิ้วครึ่งนะคะติ๊กไว้ ไล่ลงมานิดนึง2 นิ้วครึ่งติ๊กไว้ นะคะ ให้เราโค้งเชื่อมต่อกันก่อนอันนี้จะโค้งโค้งนิดนึง โค้งเบาๆนะพี่อารีจะเดี๋ยวดูว่าเราจะต้องตกแต่งอะไรอีกไหมมาโค้ง พี่อารีโค้งตามองศาตัวนี้นะ เดี๋ยวใส่สีแดงนะคะ โค้งจากปลายไหลลงมา ตามไม้โค้งก่อน นะ เราจะเห็นความต่างเขาตรงนี้ ความต่างเขาตรงนี้ก็คือ เหมือนพี่รีทำปกช่วงไหล่มันใหญ่ไปแล้วพอข้างบนเขามามันไม่ค่อยต่อเนื่องอันนี้เราแต่งได้นะทุกคนเราก็แค่นะเราก็แค่ตกแต่งตัวนี้ให้มันเชื่อมต่อหากันนะสมมติตรงนี้ พี่รีก็จะให้ช่วงนี้เขาเนียนๆหาจุดนี้นะคะ เนียนๆหากันแบบนี้ เนียนๆหากัน ลงสีเลย อันนี้เราแต่งได้ อันนี้เส้นนี้พี่รีไม่เอานะคะอันนี้เส้นนี้พี่รีไม่เอาเพราะว่า มันใหญ่ไปอันนี้มันใหญ่ไปแสดงว่าปกของพี่รีมันจะอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยววาดแต่งใหม่นะอันนี้ไม่ต้องแก้ก็ได้นะคะเอาแค่ตรงนี้ให้เขาเนียนหากันแต่อันนี้พี่รีจะวาดให้ดูว่า ไอ้ปกที่เราขยับเข้าตรงนี้นะคะมันมีผลกับฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะเริ่มเล็กลง เล็กลงแต่ว่าสมดุลนะคะเล็กลงแต่ว่าสมดุลเนี่ยกลายเป็นปกของเราจะเป็นแบบนี้ นะอันนี้ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอาเขาจะกินเข้านิดนึง เป็นปีกออกมานะคะ หรือถ้าเราอยากได้ใหญ่ๆแบบนี้สมมุติว่าอยากได้ใหญ่ๆแบบนี้เราก็สามารถ ปรับปกตรงนี้ให้ใหญ่ได้นะทุกคน